สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ topic ที่อาจจะทำนั้นมีชื่อว่าเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่เขามองว่าช่างน่าหลงใหลเหลือเกิน อาจจะเปิดไพ่สำรับเดียวนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ random นี้นะ ไออยากจะเช็คพลังงานเขาอะค่ะ ปกติแล้วไอไม่เช็ค แต่ random นี้ไออยากจะเช็คว่าใช่พลังงานของคุณไหมนะคะ ใช่คนที่คุณนึกถึงไหม ขอไพ่คนที่คุณนึกถึงห้าใบและใต้สำรับหนึ่งใบค่ะ คนคนนี้น่าจะอายุไม่เกิน สามสิบห้า สามสิบหก นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เขาอาจจะอยู่ในสภาวะที่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกโศกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกสูญเสีย เสียความรู้สึกกับอะไรบางอย่างนะคะ ในขณะที่คุณเข้ามาดู พลังงานตรงของกับเขาไหมนะคะ เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับมีข้อผูกพันมีพันธะเกี่ยวกับเอกสารที่สำคัญนะคะเขามีความรู้สึกว่าเหมือนต้องทำให้ถูกต้อง แต่อาจจะไม่ถูกใจเขานะคะ อาจจะเกี่ยวกับการงาน อาจจะเกี่ยวกับคดีความ อาจจะเกี่ยวกับทะเบียนสมรสแบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือถ้าเป็นงานก็น่าจะเกี่ยวกับอะไรที่มีข้อบังคับมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งอาจจะมีอะไรในนั้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ต้องทำให้ถูกต้องมากกว่าถูกใจ อาจจะเสียความรู้สึกที่ต้องเซ็น แต่เพื่อความถูกต้องก็ก็คงต้องทำ เพราะว่าจะต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะคะ ชาวราศีตุลได้เช่นกันนะคะ The Sun คือตอนนี้ไอได้ข้อความมาแบบเนี้ยชัดมากเลยนะ ตอนนี้เลยว่า รู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับทะเบียนสมรสเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายยื่นที่จะเป็นผู้ดูแลบุตรลูกชาย แบบนี้นะคะ พลังงานอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะตรงคนละวรรคคนละตอนก็ได้ แต่ว่าเซนส์แบบเซนส์ได้ว่าพลังงานนี้กำลังมาแรงมากเลยนะคะ คนคนนี้น่าจะสู้กับคดีความอะไรบางอย่างที่จะเป็นผู้ขอที่จะดูแลดูแลบุตร อืม ไม่อยากที่จะเอาจริงๆเขาไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะเซ็นเลยไม่อยากที่จะทำ เอ่อสัญญานี้เลยทำไมเหมือนกับ ต้องการอีกฝ่ายอะต้องการที่จะทำ เอ่อต้องการที่จะทำให้ถูกต้องแต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกต้องสำหรับใครแต่เขารู้สึกเสียใจ แต่เขารู้สึกปรารถนาอยากได้เดอะซันนี้มากอะ อืมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเขามีบุตรนะมี ลูกชายหรือถ้าเป็นลูกสาวแต่ลูกสาวก็จะมีเอ่อลักษณะห้าวๆซนๆเหมือนเด็กผู้ชายแบบนี้ค่ะเขาอยากจะเป็นผู้ดูแล อีกในกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องบุตรนะคะพลังงานของเขาคือ แม้ว่าแม้ว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำข้อผูกมัดหรือพันธสัญญาเนี่ยเขาอาจจะไม่ไม่อยากทำเขาอาจจะ ไม่ชอบแต่เขาต้องต้องเซ็นต้องทำเพื่ออนาคตที่ดีนะคะเพื่อ เหมือนกับมันมีประโยชน์ต่ออนาคตของเขามากเขาก็จำเป็นจะต้องมีข้อผูกมัดบางคนนี่นะคะต้องแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้ไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกนะคะแต่เพื่ออนาคตทางครอบครัวหรือในภายภาคหน้านะคะ จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสจำเป็นต้องจดทะเบียนการค้าหรือจำเป็นต้องทำพันธสัญญากับงานงานนี้หรือโปรเจกต์นี้นะคะ ควีนถ้วยนะ พอควีนถ้วยออกมาเนี่ย <laughs> ไอ้ได้พลังงานว่าคนคนนี้นะคะมีพันธสัญญาแล้วมีครอบครัวแล้วแต่เขาชอบคุณน่ะ รู้สึกเสียใจ <laughs> อยากมีครอบครัวกับคุณแล้วก็เด่นชัดมากเลยนะคะ รู้สึกถูกใจคุณ หรือไม่ก็คุณน่ะมีครอบครัวแล้ว แล้วเขาดันมาชอบคุณ มันตีเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะอันนี้มาแรงเช่นกันนะคะตอนแรกก็คือเหมือนกับถ้าเป็นเรื่องของคดีความอะเขาก็อาจจะ เป็นฝ่ายรับเลี้ยงบุตรอยากดูแลบุตรถ้าเขาเกิดการหย่าร้างกันจริงๆนะคะแต่อีก กรณีที่สองก็มาแรงมากเช่นกันถ้าไม่ใช่ในเรื่องงานก็คือเขามีครอบครัวแล้วแถมยังมีบุตรแล้วด้วยซ้ำแต่เขา มีความรู้สึกที่ดีมากๆให้แก่คุณ พลังงานของเขาเป็นชาว ธาตุดินได้นะคะธาตุดินได้แต่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะแต่ธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรแต่ที่เด่นๆเนี่ยจะเป็นราศีตุลนะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุน้ำนี่ก็เด่นมากเลยกรกฎมีนพิจิกนี่คือพลังงานของเขา ทีนี้ไอ้ขอเช็คพลังงานของคุณ ขอไพ่ห้าใบนะคะ ขอเช็คพลังงานผู้ที่เข้ามาฟังแรนดอมนี้นะคะ ว่าใช่หรือไม่ จะได้ตีวงแคบขึ้นนะคะ ไอส่วนใหญ่แล้วไอจะไม่ค่อยเช็คพลังงานให้นะ แต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เออ รู้สึกอยากทำอะนะ บางทีก็เอาใจคนดู บางทีก็เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะ คนอ่านไพ่ ขอไพ่ห้าใบและใต้สำรับหนึ่งใบนะคะ อยากรู้ว่าพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูเนี่ย นะคะ มีลักษณะยังไง ถ้าไม่ใช่พลังงานเขา เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจ ทำงาน หรือไม่ก็เป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ เป็นคนเข้มแข็ง strength ก็ออกมานะคะ เป็นคนเข้มแข็งแข็งมาก ชาวธาตุไฟสูงมาก ราศีสิงห์ออกมาเด่นชัดนะคะ เมษสิงห์ธนู อืม เป็นคนที่ใจเด็ดใจแกร่งใจใหญ่ มีความเมตตา อืม ไม่กลัวอะไรนะ ไม่กลัวอะไร แล้วก็หาเงินเก่งนะ บางคนออกออกแนวขี้เหนียวด้วยนะ บางคน <laughs> ขี้เหนียวแต่ใจใหญ่อะ พอถึงเวลาแบบเล็กๆไม่ แต่ว่าใหญ่ๆจ่ายนะคะ พอจ่ายจ่ายเยอะมากเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้ มีความเป็นผู้รู้นะคะ มีตำแหน่งได้เช่นกัน แต่ว่า เอ่อ ชอบเป็นคนที่มีความรู้เยอะ แต่ชอบอยู่แบบสมถะนะ ถ้าเกิดว่าคุณอายุเยอะแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ค่อยอยากที่จะไป ไม่ ไม่ จะบอกว่า อืม เหมือนกับไม่ได้รีบร้อนที่จะมีใครอะค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง อยู่กับความรู้ อยู่กับหนังสือ อยู่กับงานวิจัย อยู่กับ เอ่อ ทุ่มเท ชีวิต ทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งที่ตัวเองรัก อาชีพการงาน การเดินทาง การบำเพ็ญประโยชน์ หรือ การปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ถามว่าปฏิบัติอยู่ที่บ้านคุณ มีแบบภาวะจิตยังไง ไอมองว่าจิตคุณเข้มแข็งดีนะ ไม่ค่อยสนใจโลกเท่าไหร่ เป็นตัวของตัวเองสูงมาก สงสัยอะไรก็หาคำตอบเอง เป็นคนใฝ่รู้ เป็นคนที่ชอบปลีกวิเวก แต่ว่าชอบทานอะไรที่เอ่อ ไม่ค่อยเน้นเนื้อเท่าไหร่อะส่วนใหญ่จะเน้นผักผลไม้ น่าจะเป็นคนย่อยยากนะคะ เป็นคนที่ชอบทานน้ำผลไม้ ดื่มน้ำผลไม้มากกว่าชากาแฟนะคะสำหรับบางพลังงานนะ เน้นไปทางผักผลไม้ เน้นไปทางไปทางน้ำเปล่า ดูแลตัวเองเก่งนะคะ ดูอ่อนเยาว์ แต่แต่เป็นคนที่ดึงดูดคนได้ง่ายอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นตัวของตัวเองสูงในลักษณะที่เอ่ออารมณ์ดี จิตใจดี ดู friendly แล้วก็ยิ้มง่ายนะคะ อยู่เวลาเจอคนที่ตัวเองรู้จักนี่ก็ยิ้มง่ายทักคนก่อนนะคะ อืม รู้สึกเหมือนบ้านนะคะ ใครเห็นใครก็แบบรู้สึกอบอุ่น รู้สึกร่าร่าเริงไปกับความสดใสของคุณนะคะ ต่อให้อยู่คนเดียวคุณก็จะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจที่อยากจะทำเวลาจะทำอะไรแล้วนะมุ่งมั่นหาคำตอบทำจริง ตั้งใจมีมานะอุตสาหะ แต่พออาจออกจากโลกโลกของตัวเองแล้วก็กลายเป็นคนที่อยู่กับใครก็ได้ อยู่กับคนมีแรงดึงดูดนะคะ ใครๆก็อยากเข้าหา เพราะว่าเป็นพลังงานบวกที่มีออร่าของความสุขความสดใสความ friendly นะคะ เข้ากับคนง่าย ปฏิบัติตัวดีนะคะ รู้จักพูดรู้จักคุย รู้จักยิ้มนะคะ เป็นคนที่ยิ้มแบบ ยิ้มมาจากข้างใน ยิ้มแบบสบตา นี่คือพลังงานของคุณ ทีนี้นะคะจะมาดูว่าเสน่ห์อะไรในตัวคุณที่เขา มองว่าช่างน่าหลงใหลเหลือเกินนะคะ หนึ่งไม้ค่ะ โหเป็นคนที่ ไอเดียมาความคิดนะคะ มุ่งที่จะทำให้สำเร็จ จะทำอะไรต้องทำให้ได้ทำจริงมี passion มีแรงปรารถนาเต็มที่เลย มีพลังอ่ะเป็นคนที่มีพลังในตัวเองมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการกระทำและความคิด ไอเดียคุณเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกอยากจะติดตามผลงานคุณ อยากจะติดตาม ชีวิตของคุณเลยว่าคุณมี การพัฒนาในรูปแบบไหนบ้างนะคะ ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง พรุ่งนี้จะเจออะไรเซอร์ไพรส์อีกไหม สี่ดาบ ดูเป็นคนนิ่งๆ แต่มีอะไรที่เหนือความคาดหมายอยู่ตลอดเวลา ห้าถ้วยนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ในสภาวะที่ คล้ายๆกันนะคะ เวลาเสียใจแล้วชอบอยู่คนเดียว ตรงนี้อะค่ะ เวลาเสียใจแล้วชอบนิ่ง ไม่ชอบให้คนอื่นได้รับรู้ความรู้สึก แต่จะส่งยิ้มจะเหมือนกับให้คนอื่นเห็นแต่เฉพาะความสดใสความร่าเริงมากกว่านะคะ เสน่ห์ก็คือคุณแอบเศร้าอยู่คนเดียวไม่ให้ใครรู้ มีคนน้อยคนนะคะที่แบบเป็นแบบนี้นะคะ เอาเหมือนกับเอาความทุกข์ความที่แบบเศร้าเสียใจเก็บไว้ แต่ไม่ให้ไม่อยากให้คนอื่นมาทุกข์ตามตัวเองอะค่ะ พยายามยิ้มพยายามที่เอ่อเปลี่ยนมุมมองหรือว่าหาอะไรมาดับทุกข์ได้ด้วยตัวเองนะคะ เศร้าแค่ไหนก็ยังยิ้มได้อะค่ะ เป็นคนแกร่ง บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะจริงๆแล้วคือไม่ได้เสแสร้งเลยอะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบที่ให้ใครต้องมามารับรู้ความทุกข์ของคุณ แกล้งเฉย แกล้งนิ่ง จะว่าแกล้งไหมคือคุณเปลี่ยนโหมดได้อะคุณสามารถดับทุกข์ได้ เปลี่ยนโหมดมาเป็นแบบ The Empress เลยนะคะ บารมี เป็นผู้ที่มีบารมี นี่คือ นี่คือเสน่ห์ของคุณที่น่าหลงไหล <laughs> ก็คือว่าไม่ให้ใครได้เห็นน้ำตา ไม่ให้ใครได้เห็น ความทุกข์หรือแม้แต่แววตาที่เศร้าของคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังอำนาจ มีบารมี คุณรู้จักการวางตัว การปรับตัว คุณรู้จักการถ่ายเทพลังงานดีๆออกไป เขามองว่าเวลาที่คุณมีดูมีออร่า ดูมีพลังงานดีๆเนี่ย มันทำให้หลายคนนะคะที่อยู่รอบข้างของคุณนะได้รับพลังงานตรงนั้น และพวกเขาเหล่านั้นก็พลอยที่มีมีมีเวลาที่แบบมีความสุขไปด้วยกับคุณนะคะ เวลาที่คุณสดใส คุณก็เป็นแรงดึงดูด คุณก็กระจายพลังงานนั้นให้กับคนรอบๆข้าง แม้แต่เขานะคะ ก็ได้พลังงานนั้น เขารู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา เวลาที่คุณมีพลังงานสดชื่น มีพลังงานที่เหมือนกับเป็น เป็นคนในครอบครัวแบบนี้ค่ะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นผู้ที่พร้อมเป็นภรรยาเขาได้เลยนะ มองว่าในลักษณะแบบชื่นชมเป็น The Empress นะคะ ถ้าเขายังไม่มีครอบครัวนะ เขามองคุณแบบดีมากเลยอะ เสน่ห์ของคุณที่เขามองว่าน่าหลงไหล The Empress ใบนี้คือเป็น The Empress ที่มีพลังอำนาจ แต่ก็ผสมด้วยความเมตตา ไม่ให้เป็น The Empress ที่ไม่ให้ความหวังนะคะ แต่แต่ให้กำลังใจเป็น The Empress ที่มีมีมีบารมี มีความเมตตาให้ แต่ไม่ได้ให้ความหวังใคร มีความรักให้กับคนทุกคนที่ที่อยู่รอบข้างที่อยู่รอบตัวคุณ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็มีความแฟร์ ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ ใช้ทั้งสมองแล้วก็ wisdom นะคะ พุทธิปัญญาในการดำเนินชีวิต เป็นเสน่ห์ในเรื่องของเอ่อ ชาญฉลาดนะคะ ความชาญฉลาดของคุณ สิ่งที่เขาหลงไหลนะคะ การใช้การที่ balance นะคะ balance หัวใจและปัญญาและสมองในการดำเนินชีวิตนะคะ บางทีเราก็ใช้สมองตัดสินใจ บางทีเราก็ปล่อยตาม หัวใจที่เรียกร้องนะคะ แต่คุณจะรู้สึกยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ โหมดไหนไม่ดีพลังงานไหน toxic คุณจะไม่ให้คนอื่นเห็น คุณจะไม่แผ่พลังงาน toxic ให้คนรอบข้าง คุณจะดับทุกข์ตัวเองเป็น หาวิธีดับทุกข์เป็น ต้นเหตุของความทุกข์คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็สามารถจัดการได้ เนี่ยค่ะ จัดการได้ heal ตัวเองได้ แถมยัง heal คนรอบข้างได้ด้วยนะคะ The Temperance มีทั้งความ passion มีทั้งความร่มเย็นอยู่ในตัวนะคะ เวลาที่มี passion ก็แบบโหสู้ลุยมากเลยนะคะ ถึงไหนถึงกัน เป็นในลักษณะกับความคิดที่พุ่งกระฉูดเหมือนความกระตือรือร้น และในขณะเดียวกันก็มีความร่มเย็น มีความเป็นสุข มีพลังงานที่เบาสบายเหมือนกับ The Temperance เลย ร้อนก็เยร้อนก็เอ่อร้อน เหมือนกับร้อนก็คือ passion นะคะ มีความทุ่มเท มี passion เป็น แล้วก็ร่มเย็นได้ พลังงาน healer อะค่ะ คุณมีพลังงานความเป็น เอ่อถ้าจะบอกว่าเป็น light worker เนี่ย น่าจะได้อะค่ะ เพราะว่า คุณอาจจะถูกส่งมาบนโลกใบนี้เพื่อภารกิจบางอย่าง นี่คือหน้าไพ่ที่ใหญ่เห็นนะ คุณอาจจะทำพันธสัญญาจาก อันนี้พูดแบบ เอ่อ อาจจะ เอาจริงๆไม่ไกลตัวหรอกค่ะ คุณอาจจะมาจาก ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วมาเกิดเป็นโลกมนุษย์เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์ ดีขึ้นที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น คุณมีพลังงานแบบนั้น The Empress ใบนี้ มี Justice แล้วก็มีความเป็น Light Worker คุณจะไม่ให้สิ่งที่แบบเสียๆของคุณ ไม่ปล่อยพลังงานแย่ไปให้คนอื่น อันนี้ไอ <coughs> อธิบายออกทะเลแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไอกลับเข้าฝั่งแล้ว คือเขาหลงเสน่ห์ด้วยความเป็นคนที่มีสไตล์เป็น Light Worker ของคุณนะคะ ใจเย็นนะคะ ใจเย็น แต่ว่าพูดจริงทำจริง <coughs> มีอุดมคติที่แรงกล้า มีไอเดียนะคะ ชอบทำอะไรที่แบบ ไม่คาดคิดนะคะเหนือความคาดหมายอยู่ตลอดเวลา The Tower ใบนี้นะคะ เนี่ย The Chariot ขยาย The Tower จริงๆบางทีเหมือนกับคนขี้โมโหก็ได้ แต่ไอไม่ไม่สามารถที่จะแปลไปทางนั้นได้ เพราะว่ามีสีดาบแล้วเป็นรูปนั่งสมาธิ นั่นเหมือนกับว่าคนคุณเป็นคนที่ดับทุกข์เก่ง แล้วก็พาตัวเองเข้าไปอยู่กับในโหมดของ อะไรที่มันไม่ toxic ได้ไวมาก ดังนั้นคนลักษณะนี้คนที่มีสมาธิคนที่นิ่งเป็น แล้วก็เย็นได้เนี่ยเขาจะมีไอเดียค่ะ จะผุดออกมานั่นพุทธิปัญญา ไอก็เลยตีว่า The The Tower กับ The Chariot เนี่ยก็คือว่าคุณเป็นคนที่สามารถพลิกสถานการณ์เก่งจากที่แย่ๆให้กลับละคือกลับร้ายกลายเป็นดีนะคะ เป็นไอเดียก็ได้เป็นการแก้ไขสถานการณ์ก็ได้ คุณจะเป็นคนที่ลุยมาก ถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์หลายอย่างที่คนอื่นที่ไม่สามารถทำได้ คุณจะเป็นผู้ที่มีความจริง ความจริงใจที่จะทำความมุ่งมั่นความตั้งใจ คุณมีพลังจิตตานุภาพสูงอยู่แล้วนะคะ มีความเชื่อมั่นและไพ่ใหญ่ที่คุณออกที่ได้ออกมาที่เป็นของคุณเนี่ยก็คือเป็นพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพลังงานด้าน พลังจิตล้วนๆเลย ดังนั้นคุณเป็นผู้ที่มีปัญญาในปัญญาที่แบบ เอ่อไม่ไม่แกมโกง ไม่มีความแกมโกงนะคะ เป็นคนฉลาด เอาตัวรอดเก่งและเป็นผู้ที่ถ่ายเทพลังงานให้คนรอบข้างได้มีความสุขได้ให้เขาทำงานหรือทำหน้าที่ของเขาได้อย่างมี passion มีคุณเป็นแบบอย่างอะค่ะ ไอเนี่ยได้พลังงานว่าคุณเหมือน light worker จริงๆ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนถ่อมตัวแล้วก็ชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ยในขณะเดียวกัน The High Priestess ขึ้นตรงกับ The Empress คุณเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะทำความผิดและไม่ชอบที่ให้ใครที่จะต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเอง เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงมาก แต่จะใช้เวลาที่จำเป็นเท่านั้นเนี่ยใช้เวลาที่จำเป็นดังนั้น ไอเดียความคิดความสามารถของคุณคุณเป็น มีเหมือนเอ่อไอไอมีความรู้สึกว่าพลังงานของคุณเหมือนครูบาอาจารย์ของคุณคอยกระซิบข้างหูคุณคอยคอยนำทางคุณ คุณอาจจะมีใครบางคนอาจจะมีพลังงานตาที่สามเปิดแล้วก็ได้นะคะ ก็คือ รู้ หลายอย่างล่วงหน้า อาจจะมาในความฝันบ้าง อาจจะมาในรูปแบบคุณอาจจะเห็นใครบางคนที่แบบมีออร่า คือออก เหมือนคุณจะสามารถรับรู้นะคะ ได้ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ค่ะ พลังงานของคุณที่เขาหลงเสน่ห์ก็คือความลึกลับซับซ้อนในความรู้สึกนึกคิดของคุณ คุณเป็นคนนิ่งๆ แต่ทำไมเวลาที่ หลายสถานการณ์ ที่เหมือนกับว่าคุณสามารถพลิกสถานการณ์เก่งมาก แก้ปัญหาเก่งมาก เรียนรู้ได้ไวมาก มีความสนอกสนใจในการเรียนรู้อะไรในในโลกมนุษย์ที่แบบว่าเหมือนเด็กนะคะ มีพลังงานเหมือนเด็ก เขาหลงเสน่ห์ความสามารถของคุณ หลงเสน่ห์การแก้ไขสถานการณ์ของคุณ หลงเสน่ห์ความลึกลับ ไม่ว่าจะเป็นความเฉลียวฉลาดที่ไม่เขาอาจจะไม่เคยเห็นใครแบบนี้มาก่อน มีทั้งผู้เป็นเป็นเหมือนแม่พระ แต่บางทีก็ เป็นคล้ายๆกับมีความเอ่อดุมีความลุย มีความใจกล้า เหมือนกับพลิกสถานการณ์แล้วก็พลิกบุคลิกเป็นคนละคนเลย เหนือความคาดหมายค่ะ คุณเป็นคนที่ เขามองว่าเหนือความคาดหมาย เป็นเป็นคนที่มีความ เป็นผู้มีบารมีและมีความอ่อนโยนด้วย มีจิตใจที่เมตตาสูงมาก คือไม่ยอมให้ใครมาทุกข์กับตัวเองอะบางทีเป็นคนที่เก็บความทุกข์ไว้คนเดียว เป็นพลังงานดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ ไม่ชอบทำอะไรที่มันผิดด้วยนะ อืม เก่งเนี่ย โอ้โห คุณได้ The Magician ขึ้นมาเลยอะเก่งรอบด้าน เก่งรอบด้านแล้วก็คุณเป็นคนที่เป็นที่รักของเด็ก นะคะ เขาคนนี้นะ เอ่อ มีความเป็น มีความ รักบริสุทธิ์ให้กับคุณนะ คนที่ไอเคยอ่านพลังงานมาตั้งแต่แถวแรกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ไม่ว่าเขาจะมีครอบครัวแล้ว หรือคุณมีครอบครัวแล้ว หรือต่างคนต่าง มีก็ตาม เขามีความรู้สึกรักคุณแบบบริสุทธิ์ใจ คือถ้าเป็นไปได้เอาจริงๆก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขาระหองระแหงกับคู่ของเขาเนี่ย ไอก็มองว่าถ้าวันหนึ่ง เอ่อคุณถ้าไม่มีใครเขาก็คงมองคุณแหละนะคะไพ่ถ้วยนี้ออกมาแล้วก็ไพ่ถ้วยที่แบบรอคอยเนี่ยออกมาเขาคงอายุน้อยกว่าคุณนะ คุณคุณเก่งทุกอย่างเลยค่ะจะว่าทุกอย่าง คือมันก็เป็นไปไม่ได้ว่าคนบนโลกนี้จะเก่งทุกอย่าง แต่คุณได้ The Magician ได้ The Empress The High Priestess ขึ้นมา Tower มี The Chariot ขยาย ฉลาด รอบรู้เก่ง ปฏิบัติเก่ง แล้วก็จิตใจที่มีพลังมีความเข้มแข็งด้วย มีความเป็น คุณพ่อคุณแม่สูงอยู่ในตัว เป็นคนที่ เอ่อเก็บความทุกข์แล้วก็ไม่ไม่อยู่กับความทุกข์นานนะคะ แต่ไม่ให้ใครเห็นความทุกข์ของตัวเอง พยายามที่จะเอ่ เข้าใจในปัญหาแล้วก็แก้ไขปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนพลังงานตัวเองเร็วมากเพราะได้เอ่อ temperance นะคะแปลพลังงานตัวเองเก่งมากจากบางทีตัวเองมี toxic เองก็เปลี่ยนแบบ heal ตัวเองด้วยความจริงใจจากข้างในจากความบริสุทธิ์หาสาเหตุทุกข์แล้วก็ปรับได้นะคะแก้ไขหาวิธีพ้นทุกข์ได้ง่ายพลังงานของคุณจึงจึงเบาได้เร็วอะค่ะ แล้วก็มีไอเดียมีอะไรต่างๆเข้ามาคอยเสริมในด้านของความคิดนะคะสติปัญญา สูงมากเลยนะคะ เขาหลงไหลคุณมากๆเลยไอก็ชื่นชมมากๆเลยพลังงานของคุณเนี่ย น่าน่าหลงไหลจริงๆ The Magician The High Priestess เอ่อพลังงานเนี้ยเกี่ยวกับพลังจิตเลยนะคะ Temperance The Empress นะ เกี่ยวกับผู้ที่มี มีเซนส์มีลางสัมผัสมีสัญชาตญาณที่แม่นยำมากดังนั้นเขาถึง เขาถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ บอกความรู้สึกเวลาที่เขาเสียใจให้ใครฟังแล้วเขารู้สึกแบบชอบคุณมากๆไอมองว่าเขาชอบสัญชาตญาณคุณที่คุณเซนส์ได้นะเวลาที่เขาเสียใจหรือว่ามีอะไรที่แบบเศร้า คุณเซนส์ได้แล้วเขาก็รู้สึกประทับใจเวลาที่คุณให้กำลังใจเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รอยยิ้มหรือเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆที่ทำให้เขารู้สึกมีความ เอ่อ เขาเรียกว่ามีกำลังใจขึ้นมาอีกนะคะ healer เขาชอบนะคะนี่คือ สิ่งที่เขาแบบหลงไหลเหลือเกินคือคุณคุณไปรู้เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของเขาโดยที่คนอื่นไม่รู้อะแต่ว่าโดยสัญชาตญาณคุณคุณรู้คุณดูออกอืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาฟังนะคะแรนดอมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยและให้คุณได้มีความสมบูรณ์พูนพร้อมนะคะด้วยโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ